เออ นี่ เมื่อกี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ
คุณมาที่บริษัทเราทำไม
เออ คือฉันแค่จะมาขอโทษเรื่องที่เมื่อวานฉันต่อยใส่คุณน่ะ
อ๋อ เรื่องนี้เอง ไม่เป็นไร เมื่อวานผมก็เป็นฝ่ายผิดเหมือนกัน ไว้ผมจะไปคุยกับเจ้าของร้านให้กันแล้วกันนะ
เอ๋พูดจริงนะเยี่ยมไปเลย คุณนี่เป็นคนดีจริงๆ <laughs> เฮ้อเฮ้อฉันกลัวแทบตายเลยอะถ้าเกิดว่าฉันโดนไล่ออกขึ้นมาแล้วก็เดือนหน้าฉันก็คงไม่มีเงินไปจ่ายหนี้แน่ๆอะ
อืม คุณไม่มีเงินเหรอ เอางี้สนใจมาทำธุรกิจกับผมไหม ผมมีอย่างนึงอยากให้คุณมาช่วยอยู่พอดีเลย
เอ๋
อืม ผมว่าเราไปทานข้าวด้วยกันก่อนดีไหม ผมเลี้ยงเอง แล้วค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, reach highest standard without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, and we'll reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standard. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and we'll reach without you.
ที่นี่แหละ
วว้าวคุณจะเลี้ยงร้านนี้จริงๆเหรอมมันแพงมากเลยนะ ตั้งแต่ติดหนี้ฉันได้กินอาหารหรูๆแบบนี้น้อยครั้งมากเลยอะนี่ฉันสั่งได้ตามใจจริงนะ
อืม ถ้าคุณตกลงร่วมมือกับผม ก็จะได้ทานอาหารแบบนี้บ่อยขึ้นเท่าที่คุณพอใจเลย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นงานผิดกฎหมายแล้วก็ฉันไม่เอาด้วยนะ
อืมผมดูเหมือนคนไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมถ้างั้นคุณอยากให้ฉันช่วยอะไรล่ะ
ผมอยากให้คุณช่วยแกล้งเป็นแฟนผมหน่อย อ่ะอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อนี่ทิชชู่
<coughs> เรื่องบ้าบอเลยเนี่ย
คือที่จริงผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะ
ประเด็นมันมายืดอยู่ตรงนั้นสักหน่อยนี่ แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะเราไม่ได้สนิทกันนะ
คืองี้นะ นัดดูโตตอนนั้นผมดันบอกว่าคุณเป็นแฟนผมไง แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะ ไปถึงหูครอบครัวผมด้วย พวกเขาเลยอยากให้ผมเข้าไปอธิบาย เดิมทีครอบครัวผมชอบวุ่นวายหาคู่ให้ผมอยู่เรื่อยๆผมน่ะเบื่อจะแย่ละ
อืมเขาเองก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
ฉะนั้นครั้งนี้ ซ้อนแผนด้วยการบอกพวกเขาว่าตัวเองชอบผู้ชาย เพราะแบบนี้ผมเลยอยากให้คุณช่วยแสดงเป็นคนรับผมหน่อย
ส่วนแล้วไงต้องรีบบอกเขาก่อนว่าเราเป็นผู้หญิงอะ
ถ้าทำแบบนี้ที่บ้านต้องเลิกหาคู่ให้ผมแน่
ฉันเองก็เข้าใจปัญหาของคุณแล้วนะแต่มีคำถามหนึ่งอะ ทำไมถึงไม่หาเพื่อนผู้หญิงมาช่วยปลอมเป็นแฟนคุณล่ะ
ๆคือว่า ผม ไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยสักคนนะ อีกอย่าง โรคกลัวผู้หญิงของผมมันทำให้ผมไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้หญิงได้เลย
อืม
ผมเป็นโรคกลัวผู้หญิง
โรคกลัวผู้หญิง เชดมีคนเป็นโรคนี้อยู่บนโลกจริงๆด้วยอะเราเล่นแน่
อืม เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละ
ๆอืมเอายังไงดีนะแบบนี้ทำให้เราไม่กล้าบอกเขาเลยว่าจริงๆแล้วน่ะเราเป็นผู้หญิง
สเต็กเนื้อแรคคูนที่สั่งได้แล้วครับ เชิญครับ
โหเนื้อครั้งล่าสุดที่ได้กินคืนนานจนจำไม่ได้แล้วอ่ะ หน้าตาเหมือนในทีวีเลย อืมหอมจัง เนื้อสิบบาทที่เราซื้อจากซุปเปอร์เทียบกับจานนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตามสบายนะเสร็จแล้วค่อยคุยกันต่อก็ได้
อืม ทำไมโลกนี้ถึงได้มีเนื้อสเต็กที่อร่อยขนาดนี้อยู่ด้วยนะโคตรอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> โอเวอร์จริงๆถ้าไม่รังเกียจคุณจะทานส่วนของผมก็ได้นะ
ฮะจริงเหรอ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อืมไม่ต้องเกรงใจ แค่มองคุณทานแบบมีความสุขผมก็หายเหนื่อยละ
เอ๊ะผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่อบอุ่นเหมือนกันแฮะ ที่แรกก็คิดว่าเป็นคนเย็นชาเข้าถึงยากซะอีก อืม คิดคิดดูแล้วที่จริงเขาจะใช้อำนาจยกเรื่องนี้แล้วมาบังคับให้เรายอมรับปากแกล้งเป็นแฟนของเขาก็ได้นี่นา อีกอย่างเพื่องานแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วย แต่ว่านะเขาไม่ทำแบบนั้นเลยเขาใจดีสุดๆแถมยังมาขอความเห็นแบบสุภาพมากด้วยอะ แล้วก็ยังให้เนื้อสเต็กส่วนของตัวเองให้กับเราด้วยอีก แต่ฉันน่ะไม่มีเวลามาเล่นเป็นแฟนหลอกๆของเขานะสิ เออต้องขอโทษด้วยนะคือเรื่องนี้น่ะ ฉันต้องทำงานหลายวันเลยไม่มีเวลาว่างเลยน่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องเวลาอืมไม่มีปัญหาหรอก ผมคิดไว้แล้วเรื่องแบบนี้น่ะ ถ้าตอนไหนคุณต้องมาเป็นแฟนผม ผมจะจ่ายค่าตอบแทนให้
ว้าวจะจ่ายเงินให้ด้วยเหรอเนี่ยเรื่องธุรกิจที่พูดมาก่อนหน้านี้ก็คือหมายถึงแบบนี้สินะ
เราจำเป็นต้องนัดเพื่อคุยกันก่อน ผมขอนัดคุณล่วงหน้าสองวันก็แล้วกันนะครับ
เราเราพอจริงๆมีนัดล่วงหน้าด้วยอะ
แล้วคุณจะให้ผมจ่ายเงินสดหรือว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารอันนี้ก็ตามใจเลย ส่วนราคาค่าตอบแทนก็ผมจะจ่ายให้สามเท่าของค่าจ้างชั่วโมงของคุณเลยดีไหมงั้นระหว่างนี้ช่วยเก็บเรื่องเป็นความลับอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดเข้าใจไหม
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาจำเป็นที่จะไม่ทำต่อขอให้ผมบอกผมล่วงหน้าก่อนหนึ่งอาทิตย์นะ
ไม่มีปัญหาเลยฮะป้าป๋า
เออช่วยเรียกอย่างอื่นได้ไหมเรียกแบบนั้นมันฟังดูแปลกๆไปหน่อยนะ
อืมเย่จะให้เปลี่ยนชื่อเรียกเหรอ ถ้างั้นเราก็ที่รักล่ะ
ถ้างั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราเป็นแฟนกันแล้วนะขอให้ธุรกิจนี้ราบรื่นนะ
อืมจุดแรกของเราคุ้มแล้วล่ะงานเนี้ย อ้าอิ่มจังเลยได้กินอาหารอร่อยแบบนี้เนี่ยโชคดีจริง
ถ้านายชอบแล้วก็ครั้งหน้าจะมากินที่นี่อีกก็ได้นะว่าแต่สุดสัปดาห์นี้นายว่างหรือเปล่า
ๆอ่ะเอออืมคิดว่าว่างนะเพราะว่าไปขอเปลี่ยนกับที่ร้านก็น่าจะได้อ่ะใกล้จัง
ฉันจะชวนนายไปเจอกับครอบครัวฉันอะหลังจากที่พวกเขาได้ยินว่าฉันคบกับนายก็กำชับว่ายังไงก็ต้องเจอหน้านายให้ได้
เฮ้ ขั้นแรกของการปลอมเป็นแฟนก็คือต้องไปเจอกับครอบครัวของเขา จะไม่เป็นไรจริงเหรอเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนจับได้ขึ้นมาล่ะ เราแย่แน่ๆเลย ไม่นึกเลยว่าด่านแรกก็ต้องเจอกับบอสแล้วอะ เอ๊ะแต่คิดๆดูแล้ว ถ้าเกิดว่าผ่านด่านพ่อแม่ของเขาได้แล้วก็ หลังจากนี้ก็น่าทำตัวสบายๆได้เลยสินะ อืม
นี่ทำอะไรอะ เธอกะจะเช็ดให้โต๊ะเงาเป็นกระจกเลยหรือไง ใจลอยไปถึงไหนฮะ
ขอโทษ
ทำให้โต๊ะกลายเป็นกระจกเนี่ยก็ควรได้รับคำชมไม่ใช่เหรอครับ
เจ้านายมาได้ยังไงครับ
คนนั้นคือเจ้าของร้านสินะได้ข่าวว่ายังโสดด้วยนี่หล่อชะมัดเลยอะ
ฮะเจ้าเจ้าของร้านงั้นเหรอ เหรอขนาดนี้เลยเหรอ เขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะ ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าของร้านน่าจะเป็นลุงแก่ๆซะอีกอะ
นายก็คงจะเป็นคนที่เอาหมัด ใส่เสี่ยวจิงเฉิงใช่ไหม
อืมเสี่ยวเฉินไปถึงเสี่ยอี้เฉินสินะ
คนเรานี่ดูแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆเนาะ
อืมใครเกินไปแล้วนะ ตายแล้ว เจ้าของร้านก็คือเพื่อนของเขานี่เองอะเพื่อนโดนทำร้ายในร้านของตัวเองแบบนี้เนี่ยเขาต้องโกรธเราแน่ ตายแน่ตายแน่ตายแน่เลย ฉันขอโทษด้วยจริงๆคราวหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
<laughs> ตลกชะมัดไม่คิดเลยว่าหมอน่าจะมีวันนี้กับเขาด้วยเสียดายจริงๆที่ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เอ๊ะ
<laughs> นายนี่โคตรเจ๋งเลยอะรู้ปะว่าหมอนั่นน่ะแม้แต่พ่อเขายังไม่เคยตีเขาเลยนะ
เออ คือฉันต้องไปเช็คต่ออะ ใกล้เกินไปแล้วนะ
ฉันเข้าข้างนายนะชอบจริงๆเลยคนที่กล้าทำอะไรแบบนายเนี่ย
โชคดีฮะ นี่มันอะไรเนี่ย เขาเป็นเพื่อนกันจริงเหรอ
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standard, highest standard, reach highest standard without you. 'Cause I know I need highest standard, deserve highest standard, and we'll reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standard. 'Cause I know I need higher standards, deserve, and we'll
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอ้โห อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ